รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะก็มาพบกับตอนที่สองค่ะ คือเรื่องของดอกนั่นเอง ดอกนะคะคือเกิดจากอะไร ก็เกิดจากพืชต่างๆเนี่ยเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วใช่ไหมคะ เขาก็จะเกิดการสร้างดอก ซึ่งดอกทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ทำให้พืชเนี่ยเกิดการสร้างต้นใหม่ขึ้นมานั่นเองค่ะ ดอกแต่ละชนิดก็จะมีลักษณะและสีที่แตกต่างกันออกไป งั้นเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของดอกกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ดอกนะคะก็จะมีส่วนประกอบหลักด้วยกันคือ สี่ ส่วนด้วยกันนะคะ ก็ได้แก่กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมียค่ะ เดี๋ยวเรามาดูและก็รู้จักนะคะว่าแต่ละส่วนเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้าง ส่วนที่หนึ่งค่ะก็คือกลีบเลี้ยงนั่นเองนะคะ นี่ค่ะนักเรียน กลีบเลี้ยงนะคะก็ทำหน้าที่นะคะในการห่อหุ้มส่วนที่อ่อนอยู่นะคะ เพื่อป้องกันอันตรายจากแมลงและสิ่งต่างๆที่อยู่ข้างนอกนะคะ ก็จะเป็นลักษณะกลีบเลี้ยงคือแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สองค่ะก็คือกลีบดอกนะคะ กลีบดอกตรงนี้กลีบซึ่งกลีบดอกนะคะทำหน้าที่ในการห่อหุ้มส่วนของเกสรที่อยู่บริเวณด้านในนั่นเองค่ะ อันนี้อาจจะเห็นชัดนี่นะคะ นี่คือกลีบดอกนะคะที่อยู่ด้านในคือตรงนี้นะคะ กลีบดอกเนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่ในการห่อหุ้มเกสรที่อยู่ด้านในที่ยังอ่อนอยู่นะคะ และทำหน้าที่นะคะในการล่อแมลงให้มาผสมเกสรค่ะ ซึ่งกลีบดอกเนี่ยก็จะมีสีสันที่สวยงามแตกต่างกันออกไปนะคะสามค่ะก็คือเกสรเพศผู้นะคะ ซึ่งเกสรเพศผู้นี้นะคะ จะอยู่ถัดจากกลีบดอกเข้ามานะคะ ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของเกสรเพศผู้เนี่ยก็คือละอองเรณูนั่นเอง ซึ่งละอองเรณูเนี่ยค่ะก็อยู่บนก้านอัดอับเรณูนะคะ ซึ่งบางดอกเนี่ยก็จะมีละอองเรณูหลายอันบนก้านชูอับเรณูนะคะ แบบนี้ค่ะ สี่ค่ะก็คือเกสรเพศเมียนะคะ ซึ่งเกสรเพศเมียเนี่ยก็ทำหน้าที่นะคะในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมียนั่นเองค่ะ หรือที่เรียกที่เรียกกันว่าเซลล์ไข่นั่นเองค่ะ ซึ่งเซลล์ไข่นะคะจะอยู่ในออวุลในรังไข่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวครูมดจะขึ้นรูปที่อยู่ข้างๆนี้เอาไว้ให้นะคะ เซลล์ไข่จะอยู่ในด้านนี้ค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราผ่าออกมาแล้วนะคะ เราจะเห็นรังไข่นะคะที่อยู่ด้านในนะคะ การจำแนกชนิดของดอกเนี่ยก็มีอยู่สองเกณฑ์ด้วยกัน เกณฑ์ที่หนึ่งค่ะก็คือการจำแนกโดยใช้ส่วนประกอบของดอกเป็นเกณฑ์ และเกณฑ์ที่สองค่ะคือการใช้ส่วนประกอบของเกสรเป็นเกณฑ์นั่นเองค่ะ เกณฑ์ที่หนึ่งนะคะคือส่วนประกอบของดอกเป็นเกณฑ์เนี่ยก็จะมีดอกที่เป็นดอกสมบูรณ์กับดอกที่ไม่สมบูรณ์นะคะ ซึ่งดอกที่สมบูรณ์เนี่ยจะประกอบไปด้วยทั้งหมดสี่ส่วนด้วยกันค่ะ ก็ได้แก่หนึ่งนะคะกลีบเลี้ยง สอง กลีบดอก สาม เกสรเพศผู้ และสี่ เกสรเพศเมีย ซึ่งนะคะจะต้องมีครบทั้งสี่องค์ประกอบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ดอกที่ไม่สมบูรณ์นะคะ คือการที่ขาดส่วนใดส่วนหนึ่งของดอกไม้ไปค่ะ เราจะเรียกว่าดอกไม่สมบูรณ์นะคะ เกณฑ์ที่สองค่ะ ก็คือการใช้เกสรในการจำแนกนะคะ หนึ่งค่ะก็คือดอกที่สมบูรณ์เพศนะคะ ดอกที่สมบูรณ์เพศเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียที่อยู่ภายในดอกเดียวกันนั่นเองค่ะ และสองค่ะคือดอกที่ไม่สมบูรณ์เพศนะคะ ดอกที่ไม่สมบูรณ์เพศเนี่ยคือหนึ่งดอกจะมีเพียงแค่เกสรใดเกสรหนึ่งนั่นเองค่ะ จะต้องมีทั้งเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมีย ดอกที่ไม่สมบูรณ์เพศก็คือมีเกสรอย่างใดอย่างหนึ่งบนดอกนั้นนะคะ ส่วนดอกที่สมบูรณ์นะคะ ก็คือมีทั้งหมดสี่องค์ประกอบด้วยกันก็คือเกสรเพศผู้ เกสรเพศเมีย กลีบเลี้ยงและกลีบดอกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมเสริมกันได้เลยนะคะ
กิจกรรมเสริมทักษะวิทยาศาสตร์ในวันนี้กันนะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยจำแนกดอกไม้ดังต่อไปนี้ว่าอยู่ในชนิดของดอกชนิดใดมีดอกสมบูรณ์ ดอกไม่สมบูรณ์ ดอกสมบูรณ์เพศ และดอกไม่สมบูรณ์เพศนะคะ สามารถส่งคำตอบมาได้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ